ต้องไปป้า นี่คุณนะค่ะ
ป้า
ป้าตัว มามื้อนี้กากราบสวัสดีจ้า เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขุเนาะกาพ่อกันก็แม่น้องโซคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะกาพ่อกันเป็นเวลาตอนแดงๆคือเก่ามื้อนี้เนาะแต่ว่ามื้อนี้กาแม่น้องโซก็สิพาไปหาอยู่หากินเนาะแต่ว่าไปกับพร้อมกับกระทงคู่ใจแม่น้องโซเนาะเฮ็ดเองผลิตเองใส่งานเองพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคแต่ว่ามื้อนี้ว่าสิอันส่วนพ่อน้องโซเราไปหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเนาะก็กอเดียวนั่นแหละหน่อไม้ก็ได้พอได้กินเออแต่ว่ามากะสิเฮ็ดเมนูที่ว่าบ่ได้แกงได้พี่น้องพ่อน้องโซเพิ่นมาลองหมกเบิ่งเพิ่นมาเนาะแม่น้องโซก็สิจัดให้ตามคำขอลองหมกอันหน่อไม้ให้พ่อน้องโซเพิ่นกินเบิ่งเนาะโอเคเดี๋ยวติดตามรับชมไปนะแม่น้องโซกับพ่อน้องโซเนาะว่าสิได้บ่หน่อไม้มากินแดงมื้อนี้นะเพราะว่าไปกับไกลกับพ่อน้องโซพี่น้องกับน้องโซคือเก่านั่นละเพราะว่าพ่อน้องโซเพิ่นบ่ได้ออกไปเฮ็ดงานได้วันนะมื้อนี้นะเนาะเพิ่นพักผ่อนโอเคแต่ว่าเพิ่นก็สิพาไปหาอยู่หากินเนาะเดี๋ยวเบิ่งไปนํกันว่าแม่น้องโซสิได้บ่หน่อไม้นะโอเคแต่ว่าก่อนไปแม่น้องโซก็กราบขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกคนที่เขามาให้กำลังใจแม่น้องโศกเนาะมากดไลค์กดแชร์ตลอดมามาคอยเป็นกำลังใจให้คำแนะนำดีๆให้แม่น้องโศกเนาะแม่น้องโศกกะกราบขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อโอเคเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้แม่น้องโศกกับพ่อน้องโศกนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
โอ้ยน้องโศกว่าหวัดดีครับพี่น้องเอ้ยขอบคุณครับ
คุณครับ
เนาะน้องโศกสิพาไปไสลูกมื้อนี้ ฮะ ครับ
อันนมใหม่
อุ้ยไปหาหน่อไม้บ่ดู
อะไรกินแดง
เนาะ โอ้พอได้กินแดงบ่ลูกบ่ส่วนป้าลุงไปน้ำแน่ไปเด้อ
อืม ปะเดอ
ไปหาหน่อไม้
ปะนาปะนาไม่
เด้อครับ
เด้อครับ
ไปน้ำผม
ปะปะนาผม
เด้อครับ
เด้อครับ
ขอบคุณครับ
คุณครับ
โอ้ยน้องโศกเนาะโอเคทางไหนไปหาหน่อไม้ลูก
อันนี้ทางนี้นะมา
โอเคไปน้ำไปเด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อน้องโศกแล้วว่าเนาะมื้อนี้บ่
จะพาไปหาหน่อไม้ครับวันนี้
พาไปหาหน่อไม้ครับ
อ่า ไปหาหน่อไม้นะน้องโชค
อ่าแล้ววันนี้พ่อน้องโซบ่ได้ไปเฮ็ดงานในวันบ่
ใช่แม่ไม่ได้ไปทำงานรายวันวันนี้
โอ้ไม่ได้ทำงานในบ้านโอ้ยเว้าภาษาไทยเนาะสองผัวเมียเพิ่นก็ได้อื้อไปยังเข้าไปหาหน่อไม้มากินแดง เว้าไทยกันอยู่เนี่ยเนี่ยอื้อ โอ้สองพ่อลูกเพิ่นเว้ากันไปออมแอมออมแอมอยู่
กับนานี่บ่พอเนาะ
ครับครับ ก็สิว่าอันบาสิไปหาหน่อไม้มามุกนะพี่น้องเอ้ยแมงโซกันเห็นใบตองงามงามนะ ก็เลยว่าสิลองหมกหน่อไม้เบิ่ง แต่ว่าแต่ว่าหมกก็แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยหน่อไม้นะเพราะว่าหน่อไม้มันจะเป็นไข่หน่อไม้หวานนะอือป้าทุเรียนต้นนี้ยังหลายอยู่เด้นี่ นี่ย่างช็อตก้อนใหม่เลยพี่น้องเอ้ยว้าตัวใบตองนี่ก็งามดีนะ พอดีเลยพอน้องโศกเนาะกันมาไล่หน่อไม้ก็เอาใบตองเนาะ นะใบตองกล้วยปลาพี่น้องเอ้ย งามงามดี
หัวหน้า
กินหน่อไม้กอเดียวเดียวพี่น้องเอ้ย
อะไร ออกมา
คือสิออกอยู่มีบ่พอน้องโศก
นี่อยู่
บ่
นี่อยู่ หาได้ดู
ป้าดมันกำลังกดก็มีพอน้องโศกอยู่
อู้นี่นอขาวเลยเหรอ
ขาวบ่
ขาวขาว ขาวจั๊วะเลย
ขาวนี่
เป็นไงมันนั่ง
อืม มันโศกมากินบ่
ขาวขาว
โอ้ ขาวจั๊วะนี่ขึ้นแล้ว
ว่าไม่กูมึงผี อ่ะผีน้ำนี่ นี่ไม่ยอมไปยังไงแห้งอ่ะ ไปมาไอ้ยังอ่ะ
ครับครับน้องโศกเห็นหน่อไม้แล้ว
อ่า
ป้าดน้องโศกคือได้หน่อไม้ใหญ่แต่ดู
ได้ไหนไม่อ่ะ
อุ้ยแกงแซ่บๆเลยเนาะ
แซ่บ
โอ้ยแซ่บเลยว่ะ
ปลามักหยังต้มบ่
กบ
ต้มหรือแกง
มักลามักกินต้มบ่
เอ๊ะถึงอ่ะมา
โอ้ตัวเทิงก็มีเนาะ
โอ้หน่อไม้ใหญ่บ่ล่ะ ป้าดตัวคักเอายาวเอาดีแท้
เอาดี
โอ้ เดี๋ยวจะเอาตัว
มึงเอาเงาดิ ตัวยิงงามนี่
มันเหี่ยวตัวนี้ เอาเด้อเด้อ นี่เอาที่ไปพ่อเบิ่งดิเดี๋ยว
ใช่
เบิ่งมัน
โอ้บุเล่งอ่ะ
ใช่ลูก
บุเล่ง
โอ้ตัวนี้ขาวดี
ข้าวดีปุ่นนะ
ป้าตัว
มากินเองอ่ะ
แซ่บเนาะ
น้องติชิมา ติชิมา อืม โอ้โอ้
โอ้ขาวดีเลยเนาะ
ข้าวดี ข้าวดีดีเออ ห้อง เงียนค่ะเงียนค่ะ
โอ้ นี่ได้ลูกแห้งคักนี่โอ้น้องโซ่ว่าแห้งคักนอนอยู่นะแห้งคัก
ป้า
ป้าตัว
บัวมา
โอเคโอเคจะน้อยลูก
ป้ามา
เลยนะ ไงดีนะ หอม ไป
ป้า มา อุ้ย รัก อุ้ยมา อุ้ยไปยังจะพันเนี่ย ทำไมพันเนี่ย
เดี๋ยว เอาเอา
มันพันกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเอาก่อน
ครึ่งครึ่งหนึ่ง อาจะพันนะ มัน
ตอนนี้การเอาไว้ก็หาได้หลายตืบเอ้ยบ่ผิดหวังนะมาหน่อไม้กอเดียวนี่ออกได้ออกดีกินได้ <laughs> กินได้ทุกมื้อสนองเนาะโอเคเดี๋ยวแม่น้องโซก็สิไปหาเอาใบตองก่อนเพราะว่าเฮาสิเฮ็ดมุกบ่แรงนะ นี่ฮอดใบตองนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอาใบตองก่อน พ่อน้องโซแล้วตัดอ่ะ
บ่เป็น
เอาเป็นบ่ล่ะ
อยู่
หาได้ละ
ไม่ว่าอย่างนั้น
ต้องกล้วยป่า ใช่กับกล้วยตีบเนาะ เอาไล่ปะน้ำสองใบกับพ่อเลย เอาไว้งามๆเนี่ย
นู่น
ใบตองป้าห่อกระตุ่มนี่เนาะ มันจะคือมันเป็นสีกรอบๆเลย เป็นแบบคล้ายๆแบบอัน กล้วยอันนะ กล้วยที่ว่าน้องเอิญกล้วยที่นี่ออกปะ
เขาไข่เนาะ หรือว่าเอาตากแดดก็ได้
มันกรอบๆเลย โอเค ใบตองกะเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะไป นี่ส่วนใบตองกะมันสุกเอาพอเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยนะเอาก็บ่ได้ได้นะเอาแต่ซ้ำพ่อหมุก เดี๋ยวมันสุกเมื่อแล้วก็ไปเอายานางก่อน ตอนนี้ก็ฮอดบอนเครือยานางเลยพี่น้องเอ้ยปลาตุก ยานาง เขียวเขียวนะ เดี๋ยวพูดเอายานางก่อน นี่ แต่ว่ามันโศกจมูกเนาะบ่มีผักกระแยงพี่น้องเอ้ยเนาะบ่คืออยู่บ้านว่าสิมีผักกระแยงนะแต่ว่าเขาจะบ่ใส่ผักกระแยงนะเขาจะใส่ผักนางตู้ก็ได้ ยานางก็เขียวเขียวพี่น้องนี่ อุ้ยยานาง สงดย่ำขายเครื่องเด้พี่น้องเอ้ยบาท ห่อแล้วก็ไปขายอยู่ตลาดนะ แต่ว่าบ่พอแพง ห่อสองพัน สี่บาทห้าบาท หลังจากเอายานางแล้วแมงโซสิมาเก็บเอาหย่อนมาละพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ไปลวกแล้วก็กินกับอัน กินกับมุกหน่อไม้ แซ่บเด้คันเฮาลวกนะคันเฮาลวกมันจะบ่รู้สึกขมปานใดนะหยอดมันนี่นะ นี่ เดี๋ยวแมงโซจะลวกแล้วก็กินกับมุกหน่อไม้ ปาดหยอดอ่อนๆนึงใส่ออมปลาออมหยังก็แซ่บพี่น้องเอ้ย หนองปลาละน้อยๆน้อยๆได้ดี หยอดหยอดอ่อนเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ปาดมันดอกพี่น้องเอ้ยนี่ดอกหมากนี่ ลายอะดีนะ ยอดอ่อนๆเลย ปาดตัวนี้กำลังเป็นหมาก มานี่หมากน้อยๆลายดิ ปาดยอดงามๆเลยพี่น้องนี่ นี่อ่อนๆเลย ใส่ออมปลาออมหยังกระแซบนะยอดมะละนี่แต่ว่ากินกับแกงหน่อไม้กระแซบพี่น้องเอ้ย เนาะ นี่แต่ว่าแม่น้องโซสิไปลวกกินกับอันมุกหน่อไม้บะแดงนะ หลังจากเก็บแล้วก็เดี๋ยวมันโซสิมาหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ นี่ แต่ว่าเดี๋ยวไปเก็บผักนางตูก่อนเพราะว่าแม่น้องโซสิหมกใส่ผักนางตูนะ โอ้ผักคาพอน้องโซกแล้วปลูกปลา ปาดผักบัวแม่น้องโซกนะมาเบิ่งมื้อนี้แห้งยาวคักพี่น้องเบิ่งนี่ นี่ ยาวเอาดีนะ โอ้น้องโซกเรากาในถั่วเดียนนะ ต้นบักพริกกระเป็นดอกละ นางตู ส่งหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเอาผักออกก่อน เป็นเป็นใบตอง เตยพักมาหะเอาเตย นั่ง เดี๋ยวมาสูบปองทำไมก่อน แต่ว่าอัน มุกหน่อไม้กะแม่น้องโซว่าสิลองมุกอันใส่เนื้อหมูพี่น้องเอ้ยสิเป็นอยู่บ่เนาะมุกใส่เนื้อหมูนี่เนาะ แต่ว่าแม่น้องโซนะก็สิว่าคือสิว่ามุกใส่นะเพราะว่าแม่น้องโซน่ะเคยกินพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าแม่น้องโซลงมาครั้งแรกนะมาอยู่น้ำเอื้อยแม่น้องโซนะแม่น้องโซเลยเห็นอ้ายอันเราซื้อมาให้กิน มุกหน่อไม้นี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเขาเจ้าใส่เนื้อหมูนำอืมแต่ว่าก็แซ่บเด้แม่น้องโซก็เลยสิลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ หลังจากปอกแล้วเดี๋ยวมันส่งมาล้างก่อน ล้างกระจักนะแต่ว่าเขาจะจักแลบๆนะเพราะว่าเขาสิเฮ็ดหมกเอา
อร่อยนะหมกนะ หมกใส่ผักอีตู เห็นบ่
หลังจากล้างแล้วมันส่งมาจักก่อนไปเนาะ
แล้วย่างขาดไล่ทอดเลย อย่าตาพิษเลย
เขาจะจักแลบๆพี่น้องเพราะว่าเขาจังสิมาไปต้มแล้วเขาก็มาตำอีกนะ จักแล้วเดี๋ยวมันส่งไปต้มก่อน โอเค ในระหว่างทาหมอหน่อไม้จืดกาเดี๋ยวแม่น้องโซไปหาตำผักบุอันตำข้าวเบื่อไว้หรือว่าหลักผักไว้ก่อนเนาะ ล้างผักยอดผักหะไปก่อน ยอดผักหะก็งามงามพี่น้องเอ้ย โอ้ยอดนะ อ่อนๆอยู่ แต่ว่าแม่น้องโซบ่ได้ไปเก็บยอดกฐินนะมากินกับ อัน มุกหน่อไม้มาแดงนะแต่ว่าบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย ได้แต่พวกผักหะนี่ เดี๋ยวระหว่างทาหน่อไม้จืดกาเดี๋ยวแม่น้องโซสิมาซอยชิ้นหมูไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าพอโซเพิ่นซื้อมาไว้ให้นะ นี่ ซื้อมาราคาเก้าสิบบาทพี่น้องเอ้ยตอนหนึ่งเก้าสิบบาท <laughs> แพงบ่สมเจ้าว่าก็บ่แพงปานใดพี่น้องเอ้ยเนี่ยเฮาผลิตบ่เป็นเนาะอื้อ นี่โอเคแม่น้องโซก็ใส่บ่เบิดดอก ตัวนี้ก็เอาไว้นะ เราจะซอยต้นบ่ใหญ่ปานใดเนาะ เรียบร้อยเนาะชิ้นหมูแม่น้องโซก็ซอยเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวกาเดี๋ยวหลังจากปรุงหม้อหน่อไม้แล้วแม่น้องโซจะเอาไปขั่วเนาะขั่วให้มันสุกก่อนแล้วจะมาใส่ เนาะแต่ว่าเดี๋ยวแม่น้องโซจะตำข้าวเบื่อไว้ต่อบัดนี้ เดี๋ยวตำข้าวเบื่อไว้ก่อน เดี๋ยวใส่บักพริกขี้หนูบัดนี้ อุ้ยใส่ได้เผ็ดพี่น้องเอ้ย ส่วนหน่อไม้ก็คือสิจืดได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวมันโซปรุงก่อน เดี๋ยวข้างหม้อต่อเพราะว่าแม่น้องโซสิขัวซี้นหมูนะ ขัวกะแม่น้องโซจะใส่น้ำได้หลายแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพื่อเราอยากต้มให้ หนังหมูเปื่อยนะ หลังจากขัวซี้นหมูแล้วแม่น้องโซมาตำเขาจะเอาหน่อไม้มาตำพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ ตำจนให้มันมุนนะมุนสักหนึ่ง ส่วนตัวนี้ก็สิเป็นหน่อไม้ที่ว่าแม่น้องโชคตำแล้วพี่น้องเอ้ยนะเนาะมักแหลกก็เอาแหลกมักซำนึงก็เอาซำนึงนะนี่แต่ว่าเดี๋ยวแม่น้องโชคสิทำการปรุงแล้วเราจังห่อเดี๋ยวใส่น้ำยานางลงไป น้ำยานางนี่เราจะบ่ใส่หลายพี่น้องเอ้ยเนาะเราจะใส่ซ้ำพอดีพอดีปริมาณเพราะมันแข็งๆนะ นี่ ตามด้วยข้าวเบื่อที่แม่น้องโชคตำไว้กับมักพริก มักพริกกับมักพริกขี้หนูพุ่นพี่น้องเอ้ยเผ็ดคัก เนาะตัวนี้ก็สิเป็น เนื้อหมู แล้วก็ทำการปรุงพี่น้องเอ้ย น้ำปลา จืดสามบาท สามบาทมันสิเค็มบ่พี่น้องบ่เค็มหรอกเนาะ เป็นนัวก็คือชูรส โอเค อันดับสุดท้ายด้วยเกลือ อืม แล้วก็คนให้มันเข้ากัน ยังพี่น้องเอ้ยลง ผักนางตู้โห้ยลงไป หลังจากคนเข้ากันแล้วเราก็ทำการห่อ หลังจากปรุงห่อแล้วเรามาทำการห่อพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ นี่ โอ้ได้จักห่อเนาะหมกหน่อไม้แม่น้องโชคนี่เนาะนี่ ก็จะเฮ็ดห่อบ่ใหญ่นะเฮ็ดห่อส่ำหนึ่ง ใบตองนี่ก็บ่อยากได้เรื่องปานใดพี่น้องเอ้ยมันส่วนหลายมันจะอยากเป็นเต็แบบแตกนะ นี่
อ๋อ
มันชินเองอ่ะ
ยังอยู่มันเบิดไทยยังติ
สองมกแล้วพี่น้อง
มันยิงลงลุ่มบ่ได้ ปิ่นเทิง เออ
แต่ว่าขั้นในถือแท้นะเขาต้องห่อใส่ใบจำปาเป็นเนาะ ห่อใส่ใบจำปาหรือว่ากะ หรือว่ากะห่อจะห่อแบบ ห่อแบบพับนะ แต่ว่าแม่น้องโซจะเฮ็ดแบบเป็นมกแบบมกป่าเลยนะ
เนี่ยมันมันมัน
ธนาคารกะก็จะจะห่อ ห่อแบบพับ แบบห่อกระต้มนะ จะห่อแนวนี้ นี่ หลังจากมุกแล้วกาได้มันสุกมาใส่หวดเนาะได้มุกเปสองมุกพี่น้องเอ้ย นี่จะใส่จังซี่เลย โอเค เดี๋ยวเอาไปหนึ่งบัดนี้ โอเคเราทาแต่มันสุกพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ปาดพี่น้องเอ้ยล้นเติบนะคือสิสุกแล้วแหละเดี๋ยวมันสุกปรุงก่อน แขนมันตันเลยพี่น้องเอ้ย หมกหน่อไม้พี่น้องโซ่
โอ้ยเบิ่ง
นี่กับข้าวแดงแม่น้องโซกมันนี่จ้ะ หมกหน่อไม้ปาดหมกหน่อไม้ใส่เนื้อหมูจักหน่อยเนาะ ซีเมืองพอน้องโซก
เป็นตายอยู่เนาะ
เป็นตาอยู่ พอน้องโซกเราว่าเป็นตาอยู่มั้งเนาะเราว่า
อืม อืมแซ่บแซ่บ
อืม
อืมขอทาน
อืม ผัก
อืมอืมดอกมะละอืม
อืม
ผมลำ อืม
หอมน้ำตู้ฮะ
อืม ถ้ามีกระแยง มาก็อืม
อืม เอามาล่างครับ เขาลวก เขาลวกความขมออก
ได้อยู่เลย อืมเบิดเก็บผักจะอมเนาะ กินครับ ลวกเอาไหม ต้มเอาซีบิดเปื่อยจักหน่อยจังแซ่บ
อ่ะตอนนี้กาแมงโซกันกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็สิขอปิดไว้ก่อนเพียงส่ำนี้เนาะแต่ว่าคลิปหน้าเราจังพ้อกันใหม่แต่ว่าผู้ใดที่ว่าเขาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากไว้ช่องของแม่น้องโซนี่เด้อเพื่อให้แม่น้องโซกะมีกำลังใจในการในคลิปต่อไป แต่ว่าผู้ใดบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยว่ากดติดตามฝากกับช่องแม่น้องโซนี่เด้อพี่น้องเด้อ